ก็วันนี้นะคะเรามาสักการะองค์พระปฐมเจดีย์กันนะคะ เดี๋ยวเราสักการะเสร็จแล้วแล้วก็เราจะไปพฤกษาแกรนด์คลินิกกันค่ะ ไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าเพราะว่านะคะดินสอสีเนี่ยได้ศึกษาการเสริมหน้าอกมายาวนานมากๆค่ะถึงตัดสินใจทำแล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลมาค่ะว่าที่นี่เนี่ย ไม่มีสายเดนเลยแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นนานค่ะก็เลยเลือกใช้บริการที่นี่นะคะแล้วก็อีกทั้งนะคะคุณหมอเนี่ยยังเป็นอาจารย์หมอด้วยค่ะแล้วก็แบบว่ามีประสบการณ์ในการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยมาเยอะมากๆเลยค่ะก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่าห้องผ่าตัดยังเป็นมาตรฐานของโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะเราเราจึงแบบว่ามั่นใจแล้วก็ตัดสินใจเลือกที่จะมาทำที่นี่ค่ะ ไม่จริงเลยค่ะเจ็บเหมือนรถสิบล้อทับคือเกินไปมากๆคือแบบว่าที่นี่เนี่ยคุณหมอมือเบามากๆค่ะ ไม่มีรอยช้ำแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นนานเลยคือดินสอสีทำแล้วปุ๊บใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะแบบว่าอาการเจ็บมันก็มีบ้างค่ะแต่ถ้าถามว่าเจ็บมากจนถึงรถสิบล้อทับไหมไม่มีเลยค่ะ ค่ะความประทับใจที่มีต่อพฤกษาแกรนด์คลินิกนะคะ เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยค่ะที่ดินสอสีมาถึงที่นี่เนี่ยพี่ๆบริการดีมากแล้วก็แบบบริการเป็นกันเองนะคะประทับใจมากๆแล้วก็ดูแลดีมากค่ะมาที่นี่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะถูกละเลยหรือว่าอะไรมาที่นี่คือสบายหายห่วงแน่นอนเพราะว่าพี่ๆที่นี่ดูแลดีมากแล้วก็คุณหมอให้รายละเอียดแล้วก็ความรู้แน่นมากค่ะจากที่เราเนี่ยศึกษามาเยอะแล้วนะคะการทำเสริมหน้าอกเนี่ยเราศึกษามาเยอะมากๆแล้วคุณหมอก็ยังให้ความรู้เยอะมากอีกค่ะทำให้เราแบบโอ้ความรู้แน่นมากในการเสริมหน้าอกค่ะว่าดูแลยังไงพักฟื้นยังไงแล้วก็การใช้ชีวิตหลังจากที่เราเสริมหน้าอกแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะอยากฝากไปถึงสาวๆนะคะสำหรับใครที่อยากทำหน้าอกนะคะสำคัญเลยเนี่ยให้เชื่อฟังคุณหมอนะคะว่าถ้าคุณหมอแนะนำขนาดไหนให้เราเชื่อฟังดีที่สุดค่ะเพราะว่าอย่างดินสอสีเนี่ยทำขนาดพอดีตัวไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะคะมันมันเลยทำให้อาการปวดหลังหรือว่าการอาการเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เกิดขึ้นเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็อยากให้สาวๆทุกคนนะคะเชื่อฟังคุณหมอด้วยนะคะแล้วก็ อยากจะฝากนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาคลินิกนะคะว่าอยากเสริมหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยค่ะพฤกษาแกรนด์คลินิกที่นี่ดีครบจบที่นี่ค่ะ ค่ะก็ปีนี้นะคะดินสอสีลงประกวดมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็อยากฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์ให้ดินสอสีด้วยนะคะช่องทางการติดต่อนะคะดินสอสีเขื่อนจินดาค่ะแล้วก็ ไอ จี นะคะดินสอสีจุดยี่สิบสี่แล้วก็ตอนนี้นะคะดินสอสีทำช่อง YouTube ด้วยนะคะฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ดินสอสีด้วยนะคะชื่อว่าดินสอสีจุดยี่สิบสี่ค่ะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย